สวัสดีค่ะพอๆกับเม้งแดง ชาแนล นะคะพี่น้องคะพามาชมบรรยากาศนะคะอยู่ทงไฮทงหน้าจ้ะพี่น้องจ้าหลังจากแล้วเขาแล้วน้ำแล้วเนาะจ้าพี่น้องก็จะประมาณนี้จ้า เดี๋ยวงัวออกลามละจ้าเพราะว่าหนูแดงใส่เขามาลีหน่อยเนาะจ้าก็ได้เกี่ยวก่อนเพิ่นจ้า โอ้นพอเพิ่นเอางัวออกไปลามละจ้าอันนี้ก็จะเป็นเขามะลิใหญ่เนาะจ้าที่ยังพันสุกจ้าพี่น้องจ้าพาชมบรรยากาศยามค่ำยามแลงจ้าพี่น้อง นี่จ้า ทั้งฝุ่นคือฝนสิตกละจ้าทั้งฝุ่น บรรยากาศก็จะประมาณนี้จ้า แมงน้ำ สวัสดีครับ เล็กหน่อยก็กำลังเล่นค่ะพี่น้องคะออกมาเล่นอยู่ไฮอยู่หน้ากับแม่ค่ะ แม่เพิ่นอยู่หน้าก็พอเนาะจ้ะ นอนอยู่ไฮอยู่หน้าจ้า บรรยากาศ ยามเย็น ป้ากะลงสะ หลายหลายจ้ะ ปลาดุกนะจ้ะตอนแรงๆนี่พอไต่เอาไฟมาไต่จ้ะเอาไฟมาไต่เอาแมงให้ปลากินเนาะค่ะเพิ่นสิขึ้นมาเต็มเลยจ้ะ
ปลาดุก
ไปมีแต่ปลาดุกจ้ะหลายค่ะ บรรยากาศ ยามเย็น หลังจากไปเอาบุญมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้หลงหลงไปใส่
คุณแม่
อันนี้อีดำ
คุณอยู่หุ่นเลย เฮ้ยนี่ลงมันไปทางหุ่นอ่ะ
อันนี้อีดำพูนลงไปเอาหนามให้งัวก็พอ
นั่นเลยหุ่นเลย ฮะ
ลงมันไปเอาหนามให้งัวก็พอ บรรยากาศดีแห้งจ้าพี่น้องจ้า เสียงรถเกี่ยวเขาวุ่นวุ่นวุ่นเลย บรรยากาศยามเย็นจ้า
ได้แล้วแปดสิบได้เลยค่ะ
บรรยากาศดีแห้งจ้าพี่น้องจ้า
ไปค่ะ หมดไปจับได้แล้ว
นี่คือ คอนโด ปลาแดดเดียวของแม่เนาะจ้าเพิ่นได้ปลาเล็กปลาหน่อยมาเพิ่นก็สิเอามาตากไว้จังซี่จ้าวิธีการถนอมอาหารเนาะจ้าพี่น้องจ้าไว้กินด้นๆจ้า เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นก็สิได้ปลาขอนจาก จังซี่ล่ะค่ะ น้ำ แบบว่าน้ำในงานนาบกจังซี่เนาะค่ะก็จะมีปลาขอนจ้ะพี่น้องจ้าแม่เพิ่นก็สิเอามาเฮ็ดวิธีถนอมอาหารเนาะจ้ะ มาตากแดดเดียวไว้ค่ะไว้ทอดจ้ะ ไว้ทอดไว้กินจ้ะพี่น้องจ้า วิธีการถนอมอาหารเนาะจ้ะ ไปจ้าเดี๋ยวพาขึ้นไปเอางัวมาซอยผอเนาะจ้ะคนละโต้จ้ะพี่น้องตาเพาะขึ้นไปเอาอีขาวเดี๋ยวหนูแดงจะไปเอาอีแดงแม่ใหญ่จ้ะ อยู่บางปูนพุ่นจ้ะ ปูนพอขึ้นยางไปพุ่นละจ้ะ เอาลงมากินน้ำเนาะจ้ะเอามาลามไก่ๆขอกจ้ะ ไปจ้า มาจ้า มา เอาหัวน้ำกันจ้ามาเอาหัวกับคอกจ้า เพิ่นกำลัง อันนี้อยู่เนาะจ้ะ พูนพอขึ้นไปตัวพุ่นจ้ะเดี๋ยวหนูแดงจะเอาตัวนี้ไปผุนลูกเพิ่นเนาะค่ะ ทั้งหมดสี่โต้จ้ะงัวพ่อ ไปจ้าซอยพ่อปล่อยงัวจ้ะ
มาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
พอตัวพุ่น หนูแดงจะเอาตัวนี้จ้ะ
มาพี่เล่มาหาพี่แล้ว
ปล่อยงัวกันจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาติล่า น้องหาแม่
มาเบิ้ง
มาเด้อมาแล้วมาแล้วไป
ไปซะ
ไป มาเร็วมาเร็ว
รอด้วย ชิบหายแล้ว
<laughs>
เนี่ยกู
อาโกโก
กูใจมึง
อาโกอาโก
เลือดจากพี่น้องจ๋า
อาโก ไป
ไม่รู้เขาจับแบบเนี้ย เขาเห็นยัง
หืม
ก็ไปมันเป็น เขาจับไง แม่จำนะ
อืม
เย่
ระวังเสือก
ไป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 
ไปครับไปครับไปครับเอาหนามให้งัวกินเนาะค่ะ
ไปก่อน
กินน้ำ
กินน้ำเร็วมากินน้ำเร็ว
พี่ขาวกินน้ำอยู่พุ่น กินน้ำเร็ว
เออเก่งมากเลย
กินน้ำ
แมน
เด็กเลี้ยงงัวบ่ครับ
ครับ
นึกว่าเด็กเลี้ยงงัวบ่
เออ ว่าใจจะไปไหน
กิน กินแล้ว เดี๋ยวพอเถาให้พอเถาลามลูก ไปจ้า
พากูไปไหน พากูไปไหนดิ
ไปได้ไปใส่ให้พ่อให้พ่อให้พ่อเป็นคนลาม ไป จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปเบิ่งคลิปเมนูแดงเลยเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
จุ๊บ
ยืนดีๆยืนดีๆสวัสดีครับดีๆหนู สวัสดีครับ